สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบบทดสอบอ่านออกเสียงออนไลน์นะครับ ซึ่ง สามารถ บันทึกเสียงผ่านหน้าเว็บ แล้วก็ข้อมูลจะบันทึกลงใน Google Drive นะครับ จากนั้นก็จะมี บันทึก ข้อมูลลงในชีตเหมือนกันนะครับ หน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูตรงนี้นะครับ ฝั่งของชีตก็จะมี User ก็เป็นแบบนี้นะครับ รหัสประจำตัวตามด้วยเลข ตามด้วยชื่อของนักเรียนนะครับ สมมติว่าผมจะเอารหัส สองห้าสี่สอง นะครับ ก็ลองใส่เข้าไปนะครับ ใส่เฉพาะเลขประจำตัวครับ สองห้าสี่สอง เนื่องจากว่าผมจะ แยก สี่หลักแรกเป็นรหัสประจำตัวนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าระบบแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ แบบทดสอบอ่านออกเสียงนะครับ ยินดีต้อนรับก็ ขึ้นชื่อเด็กชายก็ตามนี้นะครับ เด็กชาย B จากนั้นนะครับตรงนี้ก็เป็นแบบทดสอบ ซึ่งเราเอารูปภาพมาแปะนะครับ เราสามารถที่จะ เอาลิงก์รูปภาพมาใส่ได้เลยนะครับ เราสามารถฝาก ไฟล์ภาพนี้ในไดรฟ์ก็ได้ในหรือว่าในเว็บฝากรูปภาพหรือว่าเราจะไปฝากที่ไหนก็ได้ แล้วก็เอาลิงก์มาแปะ ก็คือทั้งหมดนี้จะอยู่ในชีตทั้งหมดเลย การตั้งค่าทั้งหมดจะอยู่ในชีตท่านไม่ต้องไปแก้โค้ด ไม่ต้องแตะต้องโค้ดเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย หน้าตาก็จะประมาณนี้ เข้ามาปุ๊บ ก็สามารถที่จะทดสอบได้เลย เมื่อล็อกอินเข้าระบบ แล้วก็จะมีปุ่มสีแดงๆด้านล่างบันทึกเสียงนะครับ ก็ลองดูนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า ถ้าครั้งแรกที่เราเปิดก็จะให้มีอนุญาตก่อน ก็กดอนุญาตไปนะครับ จากนั้นก็เริ่มอ พอขึ้นมาปุ่มแบบนี้นะครับ ปุ่ม สีแดงแล้วก็มีสี่เหลี่ยม มีหยุดบันทึกแบบนี้แสดงว่าตอนนี้กำลังบันทึกอยู่นะครับ แล้วก็เราก็เริ่มอ่านนะครับ โรงเรียนเสียงกริ่งดังขึ้น นักเรียนก็เข้าแถวหน้าเสาธง อ่านจนจบนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งนาที สี่นาที ห้านาที สิบนาที ก็แล้วแต่ ก็ขึ้นอยู่กับความยาวของแบบทดสอบของเรา แล้วก็ระดับชั้นนะครับ ก็ให้เหมาะสมนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดหยุดบันทึกครับ พอกดหยุดบันทึกเสร็จแล้วก็จะมี player แสดงขึ้นมาตรงนี้ จะมีเครื่องเสียงแสดงตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะรีวิวก่อนที่จะส่งนะครับนักเรียนสามารถที่จะรีวิวก่อนว่าพอใจหรือยังที่ที่เราอ่านนะครับก็ถ้าพอใจแล้วก็สามารถกดบันทึกได้ แต่ว่าเราลองดูก่อนครับว่าคุณภาพเสียงนะครับ คุณภาพเสียงยังไงบ้าง ถ้าครั้งแรกที่เราเปิดก็จะให้มีอนุญาตก่อนก็กดอนุญาตไป
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ คุณภาพเสียงก็โอเคเลยนะครับ อันนี้ก่อนส่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเทียบกันระหว่างก่อนส่งกับหลังส่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ส่งเนาะ เสียงยังอยู่ในเครื่องนะครับ ยังอยู่ในเครื่อง แล้วก็
ผมจะส่งนะครับกดบันทึกปึ้ง ไม่นานนะครับลองหนึ่ง สอง บันทึกเรียบร้อยนะครับขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่า เสร็จสิ้นนะครับโอเคนะครับเรามาดูฝั่งไดรฟ์นะครับของเด็กชาย B นะน่าจะโผล่มาแล้ว อ่ะเด็กชาย B ขึ้นมาแล้วครับสองห้าสี่สองเด็กชาย B ลองเปิดดูนะครับว่าคุณภาพเสียงต่างกันไหม โอเค
ครั้งแรกที่เราเปิดก็จะให้มีอนุญาตก่อนก็กดอนุญาตไปนะครับ จากนั้นก็เริ่ม
คุณภาพเสียงก็ไม่ตกเลยนะครับแล้วก็ขนาดไฟล์ก็เล็กนิดเดียวนะครับทั้งทั้งที่ผมอัดมายาวพอสมควรนะครับผมเคยทดลองอัดมานาทีกว่าก็ได้แค่ หนึ่งร้อยเศษเศษร้อยเคเศษเศษนะครับไม่ใช่ร้อยแม็กนะครับเป็นแค่ร้อยเคนะครับ งั้นถ้าเราอัดไปประมาณสิบนาทีก็ จะได้ประมาณหนึ่ง เอ็ม บี แค่นั้นเองนะครับได้แค่ประมาณหนึ่ง เอ็ม บี ต่อ สิบนาทีก็ ถือว่าประหยัดพื้นที่ของไดรฟ์มากๆเลยนะครับ ก็จากนั้นนะครับครูสามารถเข้ามาเช็คในในนี้ได้นะครับฝั่งของ User นะครับของเด็กชาย B ก็โผล่มานะครับมีชื่อไฟล์เสียงก็ชื่อนี้นะครับแล้วก็ครูสามารถกดลิงก์ตรงนี้ฟังได้เลยแล้วก็จะมีวันที่และเวลานะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีตอนที่เด็กชาย B อัดเสียงลงไปนะครับ อ่ะสมมติว่าเข้ามาใหม่นะครับเด็กชาย B เข้ามาใหม่เลขประจำตัวเท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้แล้วเด็กชาย B สองห้าสี่สองครับอ่ะสอง ห้าสี่สองเข้าสู่ระบบ โอเคครับขึ้นมาแล้ว ก็จะขึ้นเหมือนเดิมข้างบนขึ้นเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าด้านล่างจะแตกต่างนิดนึงเนื่องจากว่าเด็กชาย B ได้ส่ง ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับได้บันทึกเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้ท่านได้บันทึกข้อมูล เรียบร้อยนะครับได้บันทึกข้อมูลเรียบร้อยก็ ถ้าต้องการแก้ใหม่ก็กดบันทึกใหม่อีกครั้งแต่ถ้าโอเคแล้วไม่อยากแก้แล้วก็คือก็สามารถออกแล้วก็ปิดได้เลยนะครับแต่ถ้าต้องการแก้ใหม่ก็กดบันทึกใหม่ก็ขึ้นเหมือนเดิมครับ กดบันทึกก็เหมือนเดิมเหมือนอ่าก็กลับเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถูกแทนที่นะครับแต่ถ้าเรากดแล้วก็กดส่งกดบันทึกปุ่มสีเขียวฝั่งนี้ก็คือจะไปแทนที่ในชีตนะครับแต่ว่าในไดรฟ์จะไม่ลบนะครับ ท่านก็สามารถไปตามลบเองได้นะครับเพราะว่าไฟล์ไม่ใหญ่นะครับผมเน้นเลยนะครับผมเน้นไฟล์ไม่ใหญ่แล้วก็ผมเทสแล้วว่าคุณภาพแค่ไหนที่พอรับได้นะครับผมก็ กับการอัดเสียงอ่านเนี่ย คุณภาพนี้ก็ยังโอเคนะครับไม่แย่นะครับก็คือผมฟังแล้วรู้สึกว่ายังคุณภาพยังดีกว่าที่เราพูดคุยโทรศัพท์ด้วยซ้ำไปนะครับก็ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตหยุดเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ